ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเตือนระวังป่วยเป็นโรคฮีทสโตรกจากอากาศร้อนโดยเฉพาะ หก กลุ่มเสี่ยงก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตนเองและก็หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดจัดหลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าเนื่องจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้ความดันโลหิตสูงหัวใจทำงานหนักขึ้นอาจทำให้ช็อกและเสียชีวิตผู้ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปก็มีทั้งหกกลุ่มดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ที่ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมกลางแดดก็อย่างเช่นการออกกำลังกาย สอง เด็กเล็กและก็ผู้สูงอายุเนื่องจากร่างกายไม่สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีเท่ากับคนหนุ่มสาว สาม ผู้ที่มีโรคประจำตัวก็อย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดสมอง สี่ ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก ห้า ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอโดยเฉพาะร่างกายของคนอ้วนนะครับและก็ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอจะตอบสนองต่อความร้อนที่ได้รับนั้นช้ากว่าปกติและก็หกผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์จะทำให้เส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังขยายตัวได้มากขึ้นทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและก็เกลือแร่กว่าคนที่ไม่ได้ดื่มนะครับซึ่งแอลกอฮอล์ก็จะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจให้มีการสูบฉีดเลือดเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นส่งผลให้หัวใจทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายอาจทำให้ช็อกและก็เสียชีวิตทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็มีคำแนะนำสำหรับประชาชนในการดูแลสุขภาพของตนเองนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนซึ่งก็ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ สอง ควรอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก สาม เลี่ยงการทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงกลางแจ้งนานๆ สี่ สวมแว่นกันแดดกางร่มสวมหมวกปีกกว้าง ห้า ควรที่จะดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเพื่อเป็นการชดเชยการเสียน้ำในร่างกายนะครับ หก หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เจ็ดผู้ที่ออกกำลังกายควรที่จะเลือกในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเนื่องจากเป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนมากถ้าหากว่าพบผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยจากภาวะอากาศร้อนควรให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับโดยการให้ดื่มน้ำเย็นแล้วก็เช็ดตัวด้วยน้ำเย็นอยู่ในที่ระบายอากาศได้ดีถ้าหากว่ามีอาการรุนแรงหรือว่าหมดสติควรที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้มีการแจ้งเตือนเรื่องนี้ให้กับประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ